โฮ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  โฮ
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คำพูดใดไม่เหมาะสมขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Whisky Slot กันอีกเช่นเคยนะฮะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้คอร์สทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้อยู่ช่วงเวลาของโบนัสไทม์ตามเคยนะครับโบนัสไทม์คืออะไรโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่จะบอกอัตราการแตกของแต่ละเกมมีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใครที่สนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมานะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับผมปักหมุดไว้แล้วนะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมมาจองเว1นั่นเองนะทุกคน ไม่อยากจะพูดเยอะนะวันนี้เอาทุนมาค่อนข้างน้อยนิดนึงนะจะทุนเท่าไหร่ไปดู นี่ เป็นไง น้อยไหมล่ะ น้อยพอไหม จะให้น้อยมากกว่านี้ไหม ฮะ มันปั้นลำบาก เล่นเลยนะใครยังไม่ชมคลิปแล้วย้อนกลับไปชมได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก็ทำคลิปต่อไปด้วยนะ อยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ลองขอเข้ามาได้นะครับถ้ามีจะเล่นให้อย่างแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเนอะสวย ยาวๆไหลๆยาวๆโอ้โหนึกว่าจะไหลๆยาวๆอีกนะ แต่ก็ได้อยู่โอ้โห666สวยเลขสวยเนี่ย เดี๋ยวพอผมขึ้นเบ็ด5ผมจะออโต้สัก70แล้วผมเลิกดีกว่าเดี๋ยวรอเอ้ยไม่ขึ้นเบ็ด5เอาเบ็ดอะไรดีวะ คิดก่อนนะลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไปเรื่อยเรื่อยๆสวยไหลๆไปเลย ยาวๆมันต้องอย่างนี้ดิวะ สวยโอ้โห240เย็ดเข้ว ไปดิแล้วสี่เหลี่ยมตกหรือเปล่าแล้วสี่เหลี่ยมตกหรือเปล่าสวยดอกนี้แล้วสี่เหลี่ยมตกไหมแล้วสี่เหลี่ยมตกไหมถามเนี่ยแล้วสี่เหลี่ยมล่ะโอ้โหเกือบตก เกือบตกแต่แม่งไม่ตกอ่ะประเด็นอ่ะ คือมันจะตกอยู่แล้วอ่ะแต่ก็ได้อยู่อ่ะ เปิดเทอร์โบละ กูเปรี้ยวละกูมีทุนละกูเปรี้ยวละสวย ไปไหลๆยาวๆยาวๆอย่างนั้นไปโอ้โหแต่ก็ได้อยู่นะ มันก็ได้สมเบ็ดแล้วเนาะใช่ปะ มันก็ได้สมเบ็ดอยู่แล้วพวกเนี้ย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเงินเดิมพันของเราด้วยนะ ตัวหลักนะอันดับแรกเลยคือเงินเดิมพันนะครับผมนะ อันดับสองก็คือทักษะการเล่น แนวทางการเล่นของแต่ละคนนะครับผม ไปยังไง ก็ได้อยู่นะ46 บาทเอาเรื่องว่ะ ไปดิมาดิ มาดิสวยไปยังไง ไปยาวๆยาวๆยาวๆอย่างนั้นไปสวย อย่างงั้น ไปโอ้โห เชี่ยเอ้ย แบบแม่งโคตรลุ้นอะทุกคนแบบลุ้นแบบไอ้เชี่ยให้แม่งไหลให้แม่งไหลอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแม่งจะไหลโหดๆหรือเปล่าไงมันก็ต้องแบบว่าต้องรอดูอ่ะเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแม่งจะไหลดีตอนไหนอะไรเงี้ยนะเราไม่สามารถรู้ได้ทุกคน เราไม่ได้เทพเจ้านะที่จะแบบว่า มองเห็นทุกอย่างอะไรเงี้ย อันนี้เริ่มเพี้ยนละคำพูดนี้เริ่มเพี้ยนละออกแนวไปทางบ้าบอละ ไป เอล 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 ได้ยินเสียงนกตอนเช้าๆทุกคนแบบอ้า อ้า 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 เคยได้ยินป่ะ โอ้ แบบตามต่างจังหวัดอะทุกคนมันจะมีเสียงนกอะแบบตอนเช้าๆอะไรอ้า อ้า ไปเหมือนรู้สึกร้อนๆเลยอะแป๊บนึงนะ รู้สึกร้อนๆแป๊บ มาเปิดเทอร์โบในตัดละ ทำให้อากาศเย็นขึ้นนะ ไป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  อีกหน่อยคงต้องแบบต้องยกไปเล่นหน้าบ้านอะ เนาะ เล่นหน้าบ้านรับลมชิวๆได้ปะ ไปอย่างนั้น ยังไง อย่างนี้ อย่างงู้นอ้อ ขอแบบไหลๆหน่อยดิลูกเอ้ย สวยไป ยาวๆ เริ่มไม่ยาวละเริ่มไม่ยาวละนะ เริ่มมาไม่ยาวละ เริ่มไม่เฟี้ยวแล้วแกแม่งไม่เฟี้ยวอ่ะนะมาจอง แกแม่งเริ่มไม่เฟี้ยวแล้วอ่ะ แกแม่งเริ่มจ่ายน้อยไม่จ่ายดุแล้วอ่ะ สวยไป อย่างงั้น ไปโอ้โหขาดจีนเขียวช่องหนึ่งไอ้เหี้ย ขาดไปได้ยังไงอ่ะจีนเขียวช่องหนึ่งอ่ะ191สวยก็ได้อยู่นะแต่เลขน่ากลัวไปหน่อย เลขแบบนี้น่ากลัวนะ ไป ยาวๆโอ้ไม่ยาวไอ้เหี้ยเอ้ย สวย ไป ขาดสี่เหลี่ยมอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เวรกรรมเวรกรรมอ่ะ อย่างนั้น บับเขาให้145 บาทบับเขาโอ้โหนึกว่าจะบับต่อไอ้เหี้ยเอ้ยคือจีนแดงช่อง3มึงลงก็ได้นะจีนแดงแล้วก็ภาษาจีนสีน้ำเงินเนี่ยดูดิดูดิคือมึงลงมาก็ได้เอาจริงๆแล้วอ่ะไปอยู่ทำไมตรงนั้นอ่ะ ฮะ ลงมาก็จบแล้วถูกปะ นี่แม่งไม่ลง แม่งเหมือนเวรกรรมนั่งเปิดเพลงฟังขอโทษจริงๆนะเว้ยสำหรับสิ่งที่ซันต้าทำโอเค ไปฮิฮิอุอะอึงอะอึงอะอึงอะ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 อุเออเออเออ ไม่ค่อยดีแล้วทุกวันนี้นะ สติไม่ดีแต่ดูแลดีนะครับผมสติไม่ดีแต่ดูแลดีนะครับ ไป เอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า
红中
เอ้า
三倍
เอ้า
五倍
สวย ไปจะอึงจะอึงจะอึงอึงจะอึงจะอึงจะอึง ขอแบบไหลๆสวยๆหน่อยนะไหลๆสวยๆช็อตหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้น bet ละขอไหลๆสวยๆช็อตหนึ่งเดี๋ยวขึ้น bet สวยไปไหลๆสวยอย่างนั้น ไปไหลๆเดี๋ยวจะขึ้น bet เดี๋ยวจะขึ้น bet เดี๋ยวกูจะขึ้น bet กูจะขึ้น bet มาจัดไปนะ ได้มา800แล้วขออนุญาตเพิ่ม bet นะครับผมขออนุญาตใส่ bet 10นะครับผมนะขออนุญาตนะขออนุญาตเล่น bet โหดนะครับผมสวย244ไปวันนี้จะเล่นแบบตึงๆเลยนะเล่นแบบนักเลงเลยเล่นแบบนักเลงไปเลยวันนี้นะใครก็ได้เข้าใจปะ ข้องใจก็มาดิ ไปสวยจีนแดง บาปเขาให้252 บาทตามด้วยอะไรต่อแล้วยังไงต่อมีต่อไหมมีต่อไหมไหลยาวๆหูไม่ไหลยาวๆอ่ะ คือแบบไหลยาวๆก็จบอ่ะแต่แม่งไม่ไหลยาวๆอ่ะไอ้ห่า มา bet 10 auto 80มาดิ bet 10 auto 80เอาให้รู้ไปเลยว่าใครเป็นใครนะ bet 10 auto 80ไปเลย ใส่หนักๆไปเลยนะโอ้ไอ้เหี้ย4ตัวอีกแล้วกูงง4ตัวเสย ช่วงนี้4ตัวออกบ่อยมากทุกคนนะใครได้ scatter 4ตัวช่วงนี้บ่อยคอมเมนต์มาหน่อยนะคอมเมนต์กับกดไลค์มาหน่อยครับผมแล้วคอมเมนต์บอกด้วยว่า scatter 4ตัวที่คนได้ bet อะไรแล้วได้เท่าไหร่นะคอมเมนต์มาคุยกับผมด้วยนะผมผมรอดูคอมเมนต์รอตอบคอมเมนต์อยู่นะผมคอมเมนต์มาได้นะผมไม่กัดหรอกนะผมเป็นคนนะไม่ใช่หมาบ้าครับผม530อุ้ยดอกแรกมาหนักนะ มาหนักอยู่นะ สวยขอหลายๆ สวยขอหลายๆยาวๆ ไป ไป ไปโอ้โหไม่มาแล้ว เฮ้ยทุกคนแต่มันได้เยอะอยู่นะ เหลือตั้งอีก10หมุนน่ะ โคตรคิดว่าจบที่เท่าไหร่อ่ะ เหลืออีก10หมุนน่ะ หรือว่าจะไม่มาเลยวะ เกินไปนะครับเนี้ย โอ้โห บทจะเค็มก็เค็มปีเลยเฮีย สวย หลายๆอย่างนั้นหลายๆลูก หลายๆลูกยังไงต่อ กูนึกว่าจะไหลต่อไอ้ห่าโอ้แต่ก็ได้อยู่นะ435 บาทอุ้ยก็พันแล้วอะ แป๊บเดียวก็พันแล้วอะ สวย ไปหลายๆสวย 2,000 ไปเลยเฮีย 2,000 ไปเลยนะ 1,500 ก็ได้ โอ้โห ไม่ไปถึง 1,500 แต่ก็ได้อยู่นะ 1,215 บาทก็ได้อยู่นะไปลุยต่อ ไป นี่ไง นี่ไง ไปต่อยังไง จีนแดงมีอีกไหมอ่ะ
5条，2条，全中。
เป็นอะไรนี่ เป็นอะไร ไป
5条，
สวย เซ็ตแย่วสุดต่อซีพอ2ห่อใส่ไข่ ระวังไว้ว่าเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับผม เอาเรื่อง ไปโอ้โห800เฮีย ไอ้เฮียดอกนี้โคตรโหด800ไอ้สัตว์ กูรอดูยอดเงินเลยกูดูดพอร์ตรอนะกูดูดพอร์ตรอเลย948 บาทโอ้โห เอาเรื่องจัด ยังโหด ตัวอะไรลงวะ เมื่อกี้ได้ตัวอะไรวะงง นะ แม่งโคตรแพงจ่ายโคตรแพง จ่ายแพงจริงจากใจเลยนี้จากใจนะจากใจคนเล่นเลยนะจ่ายแพงจริง ใช้ได้เลย หนักๆหน่อยดิ สวยสี่เหลี่ยมสวยยังไงไปต่อจริงเขียวสวยอย่างนั้นแหละไป ยาวๆวายติดมีต่อเปล่าสวยสองกลมยังไงไป เอ้า218 บาทโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตไปเลยค่ะ เกินปุยมุ้ยอะแบบเนี้ย
二条。
สวยแล้ววาย3ตัวดอกนี้บับเขาให้225 บาทตามด้วยอะไรบับเขาให้กับ5กลม5กลมแล้วยังไงบับเขาให้โอ้โหนึกว่าจะบับต่อแม่งไม่บับต่อแล้วจะทำยังไงทำตัวเหมือนภาคเรือเลยนะนี่ยังไง306 บาท เฮีย วัดเตา ว้าว หวานเจี๊ยบอะวันเนี้ยกูบอกเลยหวานเจี๊ยบนะ กูบอกได้คำเดียวว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนถ้ามึงจ่ายดีมึงหวานเจี๊ยบกูแน่นอนกูบอกให้มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่กูบอกเลย มา จากนั้น ไปโอ้โห ไป สวย จะ สวย ไป ยังไงโอ้โห ไปถึง 5,000 หรือเปล่าอีก25หมดอีก25เปิดเนี่ยมันจะได้ถึง 5,000 หรือเปล่ากูอยากจะรู้นะ มันจะได้ถึง 5,000 หรือเปล่าแค่นั้นเอง กูรอดูอยู่สวยไปเอ้ยน่าจะถึงเอ้ยมีสิทธิ์ถึงมีสิทธิ์ถึง
五条。
มีสิทธิ์ถึงนะมีสิทธิ์ถึงจริงๆนะ มีสิทธิ์ถึงนะทุกคน อย่าล้อเล่นนะ284 บาทมีสิทธิ์ถึงนะผมรอลุ้นมาดิ มา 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 กูบอกให้มาไง มา ไปโอ้โหเฮียไม่ไหลต่ออ่ะ เฮียมันใกล้ถึง 5,000 ไปเลย โอ้ ขอแค่ตัวเลขกลมๆ 5,000 เนี่ยมันจะยากอะไรวะ มึงให้กูไม่ได้หรอ ตัวเลขกลมๆ ก็ ขอตัวเลขกลมๆหน่อยอ่ะ สวย ไปโอ้โห อย่างนั้น ไม่ 5,000 ไหวเฮ้ย ขอลองเล่นเบ็ดอ่ะเนี่ยเหลืออีก84 บาทเศษนะผมจะถอน 4,500 ก็แหละ ผมจะลองปั่นถ้าเข้าก็คือถอนแต่ถ้าไม่เข้าก็คือเหลือแค่เนี้ย 4,500 ผมพอ 4,500 ผมพอ มา โอ้โหไม่มา โอเคทุกคนนะก็ได้มาที่รวมยอดรวมทั้งหมดนะก็ 4,500 บาท 5 สตางค์นะครับผมถามว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่นะก็ได้อยู่นะไม่ธรรมดานะผมก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับใครสนใจกลุ่มโบนัสไทม์ที่ผมตามมานะครับผมก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะครับผมย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้เขาทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ ซันตาคลอสคนนี้ ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ